สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้กับวันที่ ยี่สิบเก้าธันวาคมหกสามค่ะ มื้อนี้ก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสองค่ะ วันอังคารที่ยี่สิบเก้าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสองค่ะ ทีนี้เพิ่นว่าหันถ้าเอาอันจะเอาอันเอาตัวเลขตัวเด่นหันต้องเอานำมึงเอาวันที่ถ้าขึ้นสิบห้าค่ำวันอังคารจะตรงว่าซั่นเพิ่นว่าทีนี้ก็มาเอาแล้วค่ะ มามาปอนลงไว้แล้วค่ะเห็นไหมปอนลงไว้แล้ว ตอนเที่ยงค่ะ ตอนมาเอานะเที่ยงเที่ยงเลยค่ะนี่เจอแล้วเจอแล้วมาแล้ว โอ้เอาขึ้นมาให้จักตัวเนาะเอาอันนี้คือมาหลายแต่สันคือปิวมาพี่อันนี้คือปิวมาพี่ก็มีพุ่นนะเอาคือจะเอาขึ้นมาไก่แท้ตัวนี้โอ้คือสิมาไก่แท้หึแม่นบ่ลูกเฮียอยู่พี่ติเอาคือเอาลงเบิดอยู่ตัวเอาลงนะคือบ่มีอยู่พี่นะอ้าวแบบใดบาดนี้แบบใดบาดนี้จังใดเนาะบาดนี้อันนี้คือวันอังคารอังคารสิบห้าค่ำท่านเพิ่นว่าโอ้ผู้เด้ผู้เด้เอาขึ้นมาให้จักโตจักใบบาดนี้ใส่ละโตอยู่ใส่เนาะโตโตอยู่ใส่โตอยู่ใส่ใส่เบิ่งแน่เห็นอยู่บ่โตบ่เห็นโตโตบ่เห็นบ่เห็นโตเลยแล้วหูใหญ่ๆเลยค่ะเพิ่นว่าเอิ้นเอิ้นหน้าถ้ำกันหน้าถ้ำใหญ่ๆเพิ่นพอดีเอาขึ้นมาให้เอาขึ้นมาให้จักใบบัดนี้ตอนเอานะเอาตอนเที่ยงเลยค่ะตอนเที่ยงเลยตรงๆเลยเด้อให้นะทีนี้จะเอาเบิ่งอันนี้อันนี้สามอันนี้อยู่ไกลกันคือไกลกันแบบนี้บัดนี้เอาไปไหนเนาะบัดนี้จับเรียงแบบใดมาซอยเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อจับใบใดก็เบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยวสิเบิ่งตอนเอาลงไปนะเอาลงไปอย่างละสิบสิบตัวค่ะอย่างละสิบใบค่ะทีนี้เอาขึ้นมาให้เท่าใดจากใบอันนี้อยู่น้ำกันนะคะสองอันนี้สองอันนี้อยู่น้ำกันสองอันนี้อยู่ใกล้กันนะคะนี่สองอันนี้ใกล้กัน มาลุ้นกันนะคะ ว่าได้ตัวใดคะ จับตัวใดก่อนล่ะ แสดงว่าเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน สองอันนี้ สองอันนี้คือเอามาไว้ทางหลัง ตัวนี้เอาขึ้นมาก่อนคือซีเมน มาเบิ่งกันค่ะว่าตัวใด เอาขึ้นมาก่อนนี่ ขึ้นมาก่อน เอ้า อันนี้คือใบเอาขึ้นมาก่อนนะคะ ตอนนี้ ใบนี้ขึ้นมาก่อนค่ะ ใบนี้ ขึ้นก่อนนี่ เอาขึ้นมาก่อนเลยใบนี้ อันนี้คือเอาขึ้นมาก่อน อันนี้ขึ้นมาก่อน ส่วนตัวนี้ก็ตัวที่สอง อันนี้ใกล้กันอยู่นี่ใกล้กัน ตัวที่สอง อันนี้คือตัวที่สองนะคะ อันนี้คือตัวที่สาม ค่ะตัวที่สามค่ะ ได้ตัวนี้แล้วค่ะ อันนี้คือคืออันนี้ไก่ปากถ้ำนะคะนี่ไก่ปากถ้ำ ไก่ปากถ้ำนี่ สี่สามหนึ่งอ่ะทีนี้เอาอีกสองตัวนี้สองตัวนี้ อันนี้คือสงสัยจะเป็นเลขล้างบ่ เป็นเลขล้างบ่สองตัวนี้ เลขล้างบ่อันนี้ห้า ส่วนตัวนี้ โอ้ยค่ะ เลขล้างโดดอันได้ศูนย์หานะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเลขล้างนะคะ เอาหายเป็นสามดอน นี่ค่ะ อันนี้คือคืออันทั้งเทิง บนค่ะ บนเอาให้ อันนี้เอาง่อยกันเลย มีมีมีตัวหนึ่งอยู่ทางใต้ ตัวหนึ่งทางอยู่ทางใต้ตัวอันเลขสามกับเลขสี่แล้วงออยู่ทางเทิง ถ้าใครเห็นทีแรกก็คือจะเห็นนะคะ ทีนี้สองใบนี่เราอยู่อีกใบหนึ่งสองใบนี่ สองใบ สองใบนี้อยู่ต่างหาก มันเป็นคู่นะคะ คู่สามอันแล้วก็คู่สองอันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียงให้เบิ่งนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือเอาวันอังคารสิบห้าค่ำ เพิ่นว่าเอาวันอังคารสิบห้าค่ำนะมันจะตรงว่าซั่นจะแน่นอนว่าซั่น ถ้าเบิ่งดูค่ะมาลุ้นกันดูค่ะว่าว่าตัวใดเนาะค่ะ เอาขึ้นมาให้ตัวใดก็ ก็สิเป็นตัวนั้นตัวเนาะค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางค่ะ ถ้ามักตัวใดก็เข้ากับเลขตัวเองก็ซื้อได้ค่ะ ว่าตัวเองมักตัวใดนะ อันนี้เป็นแนวทางให้ให้เบิ่งค่ะ เพื่อว่าจะได้อัน แบบว่าอันถ้ามักตัวใดก็ มันหลายตัวแล้วเราก็คัดออกเอาตัวที่เรามัก มักตัวใดก็เอาจับมาใส่กันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ เลขบึ้งนะคะ ของพญาบึ้งค่ะงวดวันที่ สามสิบ ธันวาหกสามค่ะ มาลุ้นกันค่ะมื้ออื่นนี่เลยค่ะนี่ค่ะ ถ้าแม่นว่าผู้ใดจะเอาไปเสี่ยงเบิ่งกะ จะฝันดีหรือจังใดกะ ค่อยบอกกันอีกทีหนึ่งค่ะ ฟันธงค่ะมื้ออื่นค่ะ เบิ่งค่ะว่า ว่าตัวใด ก่อนเที่ยงค่ะ มาลุ้นกันนะคะ วันที่งวดวันที่ สามสิบธันวาค่ะ จะได้อันฉลองปีใหม่ จะถือมีโชคมีลาภเงินไหลนองทองไหลมาอยู่บ่ผู้ใดก็ดี งวดปีใหม่นี่ค่ะ โชคดี ทั่วหน้ากันเด้อค่ะ โชคดีสุขูสุคนค่ะ โชคดีกะ สุขภาพแข็งแรงด้วย สุขภาพแข็งแรง เงินก็มางานก็มา ถ้าผู้ใดอัน ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ พรใดที่ปรารถนาสิ่งใดที่ ที่หวังก็ให้สมหวังในปีใหม่นี้นะคะ ขอให้โควิดหนีไกลๆค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ ทุกคนค่ะ ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวง คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ก็ออกกำลังกายเอาค่ะ บริหารเอาค่ะ เพื่อสุขภาพแข็งแรง กินผักกินปลาเป็นหลักกินผักเยอะๆ สุขภาพแข็งแรง ผักกับผักปลูกเอาค่ะ ไม่มีสารปนเปื้อนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราทำเองได้ค่ะ ขอให้ทุกท่าน จงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีสบาย สุขภาพแข็งแรง การงานการเงิน เฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะ แสนสุขใจ คือแสนสบายใจ แสนสบายกายค่ะ คือความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ มามาลุ้นกันเนาะค่ะ มื้อมื้อมื้ออื่นค่ะ ว่าว่าจะเป็นจังใด แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อค่ะ พี่น้องทุกคนค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านที่น่าฮัก ที่เป็นตาแพงของมีสองซองนะคะ มีมีกิติมาสาวบ้านดอนกับมารวย ดอทคอม ค่ะ เพราะว่าเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านได้รู้ได้ชมกันนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาค่ะ ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ อีกสองวันค่ะ สามสิบมื้ออื่นวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งกับปีใหม่นะคะโชคดีมีไส้สุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ โชคดีตลอดไป รักษาสุขภาพทุกคนให้ดีนะคะ เซฟตัวเองป้องกันตัวเองให้ดีค่ะ ขอให้พรที่ประเสริฐ พรใดที่ล้ำเลิศ จงบังเกิดแก่ เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมทุกท่าน ทุกทุกหมู่เหล่าทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องมารวย ดอทคอม แล้วก็ช่องกิตติมาสาวบ้านดอนด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ โชคดีมีชัยจ้าสำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า